ในบทที่สาม หัวข้อสุดท้ายเรื่องการหาข้อเท็จจริง หรือเรียกว่า fact finding มาถึงตรงนี้ต้องเข้าใจในส่วนของความต้องการระบบงาน ความสามารถในการปรับขนาด ค่าใช้จ่ายทั้งหมดของความเป็นเจ้าของแล้ว ต่อไปจะจะต้องเริ่มเก็บข้อมูล ไม่ว่าจะทำโดยลำพังหรือเป็นส่วนหนึ่งของทีมแจ๊สก็ตาม ในระหว่างการทำแบบจำลองความต้องการ จะต้องใช้เทคนิคการหาข้อเท็จจริง เช่น การสัมภาษณ์ การศึกษาเอกสาร การสังเกต แม้ว่าจะมีซอฟต์แวร์ที่สามารถช่วยรวบรวมและวิเคราะห์ข้อเท็จจริง แต่จริงๆแล้วก็ยังไม่มีโปรแกรมใดช่วยหาข้อเท็จจริงได้ทั้งหมด ดังนั้นในขั้นตอนแรกจะต้องกำหนดข้อมูลที่ต้องการก่อน ตามปกติแล้วจะเริ่มด้วยการตั้งคำถาม เช่น ระบบที่ใช้อยู่ในปัจจุบัน สนับสนุนการทำงานธุรกิจในด้านใดบ้าง ประโยชน์และค่าใช้จ่ายทั้งหมดของความเป็นเจ้าของของระบบที่นำเสนอเป็นอย่างไร ระบบทำการประมวลผลรายการในรายการใดบ้าง ผู้ใช้ระบบและผู้บริหารต้องการสารสนเทศอะไรจากระบบงาน ระบบงานใหม่จำเป็นต้องติดต่อกับระบบงานเดิมหรือไม่ ขั้นตอนการดำเนินงานที่สามารถตัดทอนจากการปรับปรุงกระบวนการทางดำเนินธุรกิจมีประเด็นของความปลอดภัยหรือไม่ ความเสี่ยงที่จะรับได้มีอะไรบ้าง งบประมาณใดและตารางเวลาการทำงานใดที่เป็นข้อจำกัดในการพัฒนาระบบงาน การเตรียมแผนในการหาข้อเท็จจริงเพื่อจะให้ได้คำตอบของคำถามดังกล่าว ต้องมีกลยุทธ์ใช้เทคนิคการหาข้อเท็จจริง การจัดทำเอกสารของผลลัพธ์ที่ได้และจัดเตรียมเอกสารความต้องการระบบ งานนำเสนอผู้บริหารต่อไป กลยุทธ์ในการหาข้อเท็จจริง จากที่คำถามที่ตั้งด้วย ใคร อะไร เมื่อไหร่ ที่ไหน และอย่างไร ในแต่ละคำถามดังกล่าวจะต้อง ตั้งคำถามอื่นที่สำคัญด้วยว่าทำไมดังตัวอย่างเช่น ใครเป็นผู้ดำเนินงานในแต่ละขั้นตอนภายในระบบงาน ทำไมเขาเหล่านั้นเป็นเหมาะสมที่จะปฏิบัติงาน มีคนอื่นที่ทำงานได้มีประสิทธิภาพกว่านี้ไหม อะไร กำลังทำอะไร ขั้นตอนการทำงานอะไรที่ตามมา ทำไมขั้นตอนนั้นจึงมีความจำเป็น ซึ่งบ่อยครั้งไม่มีใครรู้ว่าทำไมต้องทำในขั้นตอนที่ติดตามมา ทั้งๆที่มีการทำกันมาเป็นปีๆแล้ว แล้วก็ที่ไหน การทำงานกันที่ไหน ทำไม ทำไมทำที่อื่นได้ไหม หากทำในที่อื่นจะได้ประสิทธิภาพสูงกว่าไหม เมื่อใด ทำงานในขั้นตอนดำเนินงานเมื่อใด ทำไม ถึงต้องทำในเวลาดังกล่าว มีเวลาที่ดีที่สุดอีกไหม สุดท้ายอย่างไร ขั้นตอนการดำเนินงานทำอย่างไร ทำไม ในละ เอ่อ ทำ ทำไมต้องทำในลักษณะดังกล่าว มีวิธีอื่นไหมที่จะทำได้ดีกว่า มีประสิทธิภาพสูงกว่า หรือค่าใช้จ่ายถูกกว่า ในเทคนิคการรวบรวมข้อมูลเพื่อศึกษาระบบ ก็จะมีเรื่องของการอ่านเอกสาร การสัมภาษณ์ การใช้แบบสอบถาม การสังเกต อ่า การรวบรวมจากเอกสารก็จะเป็นพวกสิ่งพิมพ์ เป็นขั้นตอนแรกที่ต้องทำในการรวบรวมข้อมูล มี อ่า ใช้ทักษะการอ่าน ทำความเข้าใจองค์กร กฎระเบียบ เพื่อทำความเข้าใจขั้นตอนในการทำงานในรูปแบบที่มีการกำหนดมาตรฐาน อ่า เข้าใจในเรื่องของ อ่า รูปแบบข้อมูลที่นำเข้าจากเอกสาร เข้าใจรูปแบบรายงาน ในเรื่องของ อ่า การจัดทำเอกสาร ก็จะมี เอ่อ แบบสอบถามที่สามารถที่จะสำรวจ ลักษณะของการที่จะดูเอกสารต่างๆได้นะคะ ก็คือสามารถที่จะต้อง เอ่อ มีตัวอย่างแบบฟอร์มหรือข้อมูลที่ใช้งานปัจจุบัน อาจจะรวบรวมข้อเท็จจริงเอกสารที่มีอยู่นะคะ เช่นผังงาน หรือเอกสารออกแบบข้อมูลนำเข้า หรือคู่มือการใช้งานหรือการอบรม มีการสุ่มตัวอย่างหรือกระบวนการรวบรวมข้อมูลโดยเลือกตัวอย่างเอกสารแบบฟอร์มหรือแหล่งข้อมูลเพียงบางส่วนจากทั้งหมดที่องค์กรมี ต่อมาก็คือการรวบรวม รวบรวมโดยวิธีการสัมภาษณ์ ซึ่งนักวิเคราะห์ระบบใช้เวลาส่วนใหญ่ในการสัมภาษณ์ เป็นวิธีการหาข้อเท็จจริงที่สำคัญ สัมภาษณ์จัดเป็นการประชุมที่วางแผนเพื่อให้ได้ข้อมูลจากผู้อื่น ก็จะเป็นวิธีที่นิยมใช้ มีความยืดหยุ่นในการใช้งาน แล้วก็ต้องมีจิตวิทยาในการขอความร่วมมือกับผู้ใช้หรือผู้ที่เกี่ยวข้อง มีทั้งการสัมภาษณ์แบบมีโครงสร้างและไม่มีโครงสร้าง มีทั้งคำถามปลายเปิดและปลายปิด ประเภทการสัมภาษณ์แบบไม่มีโครงสร้างกับแบบมีโครงสร้าง ลักษณะของแบบไม่มีโครงสร้างคือถามอะไรตามที่ ผู้ถามถาม แต่มีโครงสร้างก็จะมีแบบลิสต์คำถามไว้ เทคนิคการสัมภาษณ์มีการเลือกบุคคลให้สัมภาษณ์ผู้ให้สัมภาษณ์ เตรียมการสัมภาษณ์ก็คือคำถามที่ใช้มีลักษณะกระชับเข้าใจง่าย ไม่นำเสนอความคิดเห็นส่วนตัวของผู้ถามแฝงลงไปในคำถาม หลีกเลี่ยงคำถามที่ซับซ้อนหรือยาวเกินไป หลีกเลี่ยงการใช้ถ้อยคำลักษณะคุกคามหรือข่มขู่ การดำเนินการสัมภาษณ์ก็จะมีการเปิดสัมภาษณ์ สัมภาษณ์ แล้วก็ปิดสัมภาษณ์ แล้วก็ติดตามผลการสัมภาษณ์ ข้อแนะนำสิ่งที่ควรทำ มีบุคลิกภาพและมีมารยาท ตั้งใจฟังผู้ตอบ ควบคุมสถานการณ์ ตรวจสอบข้อมูล มีความอดทน สังเกตกิริยา ทั้งท่าทาง รวมทั้งภาษากาย แล้วก็ไม่กังวล ข้อแนะนำที่ควรหลีกเลี่ยงคำถามที่ไม่จำเป็นหรือไม่ควรถาม การสันนิษฐานว่า เองว่าคำตอบที่ได้รับสมบูรณ์ การชี้นำทั้งด้วยคำพูดและภาษากาย การใช้ศัพท์เฉพาะหรือคำที่เข้าใจยาก การแสดงความคิดเห็น การพูดมากเกินความจำเป็นแทนที่จะรับฟังคำตอบ การสันนิษฐานเกี่ยวกับหัวข้อเรื่องหรือผู้ให้สัมภาษณ์ การใช้เทปบันทึกเสียง การเลือกกลุ่มผู้ตอบแบบสอบถาม คือเลือกตามความสะดวก ได้แก่คนสถานที่ทำงาน เลือกโดยวิธีการสุ่ม เลือกตามวัตถุประสงค์เฉพาะที่กำหนด อย่างเช่น ผู้เลือกที่เคยใช้ระบบนานกว่า สอง ปี หรือเลือกผู้ที่ใช้ระบบงานใช้บ่อยที่สุด เลือกจากกลุ่มต่างๆที่แบ่งไว้ เช่น แบ่งกลุ่มผู้ใช้ กลุ่มผู้บริหาร จากนั้นก็เลือกสุ่มจาก จากแต่ละกลุ่ม ประเภทของคำถามในการสอบถามประเภทที่หนึ่งคือ Free Format เป็นรูปแบบอิสระในการตอบ แบบที่สองคือ Fixed Format คือคำถามที่ต้องการคำตอบที่เจาะลงไป โดยคำตอบผู้ตอบอาจจะมีเลือกสามประเภท คือ Multiple Choice ก็คือมีการเลือก เอ่อ ข้อเลือก ตอบ แล้วโดยผู้ตอบจะเลือกได้มากกว่าหนึ่งข้อ แล้วก็ Ranking Question คือคำตอบแบบตัวเลือกให้แสดงความคิดเห็น โดยกำหนดระดับความคิดเห็นของผู้ตอบในแต่ละข้อว่ามากถึงน้อยเพียงใด แล้วก็ ranking question อ่า ข้างบน rating question ข้างล่างคือ ranking question นะคะ โทษทีนะคะ เป็นการจัดระดับความสำคัญของการตอบต่างๆในแต่ละคำถาม เช่นคำถามปลายเปิดจะเป็นรูปแบบแบบนี้นะคะ ก็คือให้ตอบนะคะ ปลายเปิด ลักษณะระบบงานที่ท่านกำลังทำดำเนินงานอยู่เกิดปัญหาในการดำเนินงานด้านใดบ้างนะคะ ก็ตอบ Open เลย แล้วแต่คนตอบเลยนะคะ คำถาม คำถามปลายปิดคืออย่างเช่น ท่านคิดว่าการนำระบบสารสนเทศมาใช้ในหน่วยงานสามารถช่วยแก้ปัญหาในการดำเนินงานได้มากน้อยแค่ไหน ก็จะให้ติ๊กว่ามาก มาก มาก น้อยมาก น้อย ปานกลาง มาก มากที่สุดเป็นต้นนะคะ หรือจะใส่ตัวเลขลำดับตรงนี้ก็ได้จากตัวอย่างข้อที่สี่นี้นะคะ กระบวนการสัมภาษณ์ก็จะมีเจ็ดขั้นตอนนะคะ คือกำหนดผู้ที่จะสัมภาษณ์ ตั้งวัตถุประสงค์การสัมภาษณ์ จัดทำคำถามที่จะสัมภาษณ์ เตรียมการสัมภาษณ์ ดำเนินการสัมภาษณ์ จัดทำเอกสารการสัมภาษณ์ และประมวลผลการสัมภาษณ์ ในขั้นตอนที่หนึ่งก็คือเพื่อให้เห็นภาพที่แท้จริงการทำงานจะต้องเลือกคนที่เหมาะสม และใช้คำถามที่เหมาะสม ถึงแม้ว่าจะเลือกผู้ที่จะสัมภาษณ์ได้จากผังขององค์กรอันเป็นทางการ ควรพิจารณาโครงสร้างที่ไม่เป็นทางการที่อยู่ในองค์กรด้วยเช่นกัน ที่อาจจะมีอิทธิพลหรือความรู้มากกว่าคนที่ปรากฏอยู่ในผังขององค์กร การศึกษาเกี่ยวกับโครงสร้างที่เป็นทางการและไม่เป็นทางการจะช่วยให้เลือกคนที่สัมภาษณ์ได้ดีขึ้นในการสัมภาษณ์เป็นกลุ่มจะช่วยประหยัดเวลาและให้โอกาส คุณในการสังเกตปฏิกิริยาในหมู่ผู้ให้สัมภาษณ์ แต่อาจจะเกิดปัญหาบ้าง เช่นบางคนอาจจะครอบงำการสนทนา หรือเป็นคำถามที่ตั้งเฉพาะสำหรับคนอื่น หรือการที่อยู่ต่อหน้าผู้บริหารระดับสูง อาจทำให้คนที่ทำงานอยู่ระดับล่างไม่กล้าที่จะกล่าวอะไรโดยตรงออกมา ขั้นตอนที่สองคือตั้งวัตถุประสงค์ในการสัมภาษณ์ เมื่อตัดสินใจเลือกคนที่จะสัมภาษณ์ได้แล้ว ต้องตั้งวัตถุประสงค์ในการสัมภาษณ์ อันดับแรกคือกำหนดเรื่องต่างๆในการตามรายการหัวข้อข้อเท็จจริงที่เตรียมไว้ ต้องพยายามค้นหาข้อเสนอแนะและความคิดเห็นระหว่างการสัมภาษณ์ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับบทบาทของผู้ที่ถูกสัมภาษณ์ ผู้บริหารระดับสูง สามารถใช้ภาพที่กว้างและก็ช่วยให้ข้อมูลระบบงานทั้งหมด ส่วนรายละเอียดของการปฏิบัติงานและกระบวนการทางธุรกิจ สามารถจะศึกษาได้ดีที่สุดจากคนที่ปฏิบัติงานจริงอยู่เป็นประจำ ขั้นตอนที่สาม จัดทำคำถามที่สัมภาษณ์ การสร้างรายการคำถามมาตรฐานจะช่วยให้มีหลักและหลีกเลี่ยงการขัดกันของคำถามชนิดเดียวกัน ถ้าหากมีการสัมภาษณ์คนหลายคนที่ทำงานเหมือนกัน รายการสัมภาษณ์มาตรฐานจะช่วยให้เป็นเปรียบเทียบคำตอบในการคำถามเดียวกันเหล่านั้นได้อย่างดี การสัมภาษณ์ควรประกอบไปด้วยคำถามที่มีลักษณะแตกต่างกัน มีทั้งคำถามปลายเปิด คำถามปลายปิด หรือคำถามที่มีคำตอบให้ และให้ตั้งคำถามควรหลีกและในการตั้งคำถามควรหลีกเลี่ยงคำถามที่นำไปสู่การเสนอแนะหรือเอื้อต่อคำตอบที่เฉพาะเจาะจง ขั้นตอนที่สี่ การเตรียมการสัมภาษณ์ หลังจากที่ตั้งวัตถุประสงค์และจัดทำคำถามแล้ว จะต้องเตรียมการสัมภาษณ์ เตรียมการสัมภาษณ์อย่างรอบคอบเป็นสิ่งที่จำเป็นมาก ให้จำไว้ว่าการสัมภาษณ์เป็นการเบียดบังเวลาของการทำงานประจำของผู้อื่น เมื่อมีเหตุการณ์การกดดันของธุรกิจที่ทำให้การประชุมต้องเลื่อนออกไป ควรกำหนดเวลานัดประชุมใหม่โดยเร็ว และเมื่อเวลาสะดวกทั้งสองฝ่าย ควรส่งรายการคำถามที่สำคัญให้ผู้ผู้ผู้ถูกสัมภาษณ์ทราบล่วงหน้าหลายๆวันก่อนจะมีการประชุม โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อต้องการข้อมูลที่ลงลึกในรายละเอียด เพื่อให้ผู้ถูกสัมภาษณ์ได้มีเวลาในการเตรียมตัวและช่วยลดความจำเป็นสำหรับการประชุมในครั้งต่อไป ขั้นตอนที่ ห้า ดำเนินการสัมภาษณ์ หลังจากที่กำหนดคนที่จะสัมภาษณ์ตั้งวัตถุประสงค์เตรียมคำถามและวางแผนการประชุมแล้ว การสร้างมิตรไมตรีกับผู้ที่ถูกสัมภาษณ์เป็นสิ่งสำคัญ เมื่อทำการสัมภาษณ์ควรเริ่มต้นด้วยการแนะนำตัว อธิบายโครงการและอธิบายวัตถุประสงค์ในการสัมภาษณ์ ระหว่างการสัมภาษณ์ใช้ถ้อยคำคำถามที่คุณเตรียมลำดับก่อนหลัง และควรให้เวลาเพียงพอกับคำตอบ ต้องใช้เวลาในการคิด หลังจากสัมภาษณ์เสร็จควรสรุปการประชุมและหาผู้รับรองข้อสรุปโดยบอกว่าคุณเข้าใจสิ่งที่พูดกับคุยกัน ผู้ถูกสัมภาษณ์สามารถโต้ตอบแก้ไขสิ่งที่คุณเข้าใจได้หากจำเป็น วิธีที่หนึ่งคือย้ายคำตอบของผู้ถูกสัมภาษณ์โดยพูดว่าถ้าผมเข้าใจคุณถูกต้อง คุณหมายถึง ขั้นตอนที่ หก การจัดทำเอกสารสัมภาษณ์จดบันทึกควรจดให้น้อยที่สุด ควรเขียนข้อความไม่กี่ข้อความเพื่อเตือนความจำ หลังจากเสร็จสัมภาษณ์แล้วการเขียนมากไปจะทำให้ผู้อื่นขาดความสนใจ และทำให้ยากต่อการผูกมิตรไมตรีที่ดี หลังจากสัมภาษณ์แล้วก็จะทำการบันทึกข้อมูลโดยเร็ว ควรหาเวลาบันทึกหลังจากเลิกประชุมหรือบันทึกข้อเท็จจริงหรือประเมินข้อมูลที่ได้รับ ดังนั้นไม่ควรจัดตารางเวลาสัมภาษณ์ติดๆกัน เพราะการวิจัยพบว่าร้อยละห้าสิบการสนทนาจะถูกลืมภายใน สามสิบ นาที ขั้นตอนสุดท้ายคือการประเมินผลสัมภาษณ์ นอกจากบันทึกข้อเท็จจริงที่ได้รับจากการสัมภาษณ์แล้ว ให้พยายาม เบี่ยงเบนบน เบี่ยงเบนที่อาจจะเป็นไปได้เช่นผู้ถูกสัมภาษณ์พยายามจะปกป้องหน้าที่ตนเอง อาจให้คำตอบที่ไม่สมบูรณ์ หรือไม่ได้ให้ข้อมูลโดยสมัครใจ หรือผู้ถูกสัมภาษณ์ได้มีความคิด เห็นอย่างแรงกล้าเกี่ยวกับระบบงานที่ใช้ปัจจุบันหรือระบบงานใหม่ในอนาคต ดังนั้นอาจ เกิดการบิดเบือนข้อเท็จจริง หรือผู้ถูกสัมภาษณ์บางคนอาจพยายามตอบคำถามเพื่อช่วยเหลือทั้งที่ไม่มีประสบการณ์เพียงพอที่จะให้ข้อมูลที่ถูกต้องได้ ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ